และนี่ก็คือพระ 25
พุทธศตวรรษ
เอาอย่างนี้ดีกว่า มีพิธีปลุกเสกที่ถือว่าใหญ่ที่สุดเป็นประวัติการของประเทศไทย และที่สำคัญนี่ครับในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเสด็จไปพระราชดำเนินไปนะครับประกอบพิธีครั้งนี้
ด้วยพระองค์เอง
ด้วยพระองค์เอง
ด้วยพระองค์เอง และมีการ ทำพิธี3 วัน 3 คืนครับ
คือจริงๆจะบอกเลยว่ามีเกจิอาจารย์ใช้คำว่าเกจิอาจารย์นะจากทั่วประเทศมารวมตัวกันเพื่อพิธีนี้เลย
ใช่แล้ว
เขาเรียกว่าพุทธาภิเษก
ถูกต้องครับ
ถามได้ไหมครับว่า มีกี่องค์นะครับ
ไม่ได
ผมไม่บอกค้รับ
ข้อมูลนี้เราไม่รู้
ใช่ครับ ผมรู้แต่ผมไม่บอกครับโอเคไหมครับข้อมูลแค่นี้พอไหมฮะ
อันนี้ตั้งแต่ปีอะไรคะ
ตอนนั้นปลุกเสกกี่องค์
ทำตั้งแต่ปี 2500 ครับและดูดีๆนะครับ
ทำไมคะ
พระเจจิอาจารย์ที่แบบดังๆเนี่ยส่วนใหญ่ทำก็แค่